แม่เป็นคนไลน์หาน้องถามว่าน้องการแข่งขันน้องเป็นยังไงบ้าง น้องก็ตอบไลน์มาว่าหนูแพ้ แม่ก็ตอบไลน์ไปว่าแพ้ไม่เป็นไรลูกเจ็บไหม แต่ลูกก็ตอบมาว่า เจ็บ แล้วก็ห่างไปแล้วก็แม่แล้วก็ลูกก็บอกว่ามาก คือแค่นี้แม่ก็รู้สึกช็อกค่ะเขาก็เลยบอกแม่ว่าเขาโดนต่อยโดนเตะค่ะที่ใบหน้า คือแม่รับไม่ได้ตรงที่ว่าลูกแม่เป็นผู้หญิงแล้วเขามาต่อยหน้าค่ะแข่งเสร็จแล้วใช่ไหมลูกกลับด่วนน้องก็บอกกลับไม่ได้ต้องกลับที่17คือแม่ก็ให้ หลานสาวแม่ที่เป็นพี่สาวคือไปรับทันที
ผลการตรวจร่างกายออกมาเป็นยังไงบ้างคะแม่
ก็น้องก็บวมช้ำ
กรามนี่ยังอักเสบอยู่นะครับ
กรามอักเสบคือยังอ้าปากไม่ได้มากค่ะ ก็ยังเจ็บช้ำอยู่
เห็นชัดเจนอยู่ใช่ไหมคะที่แม่บอกว่ายังจับแล้วเจ็บยังเขียว
ค่ะ ใช่ค่ะยังเขียวอยู่นิดหน่อยแล้วเสียใจนะคะที่ว่าคนไทยที่ไปกับลูกแม่ ตั้งหลายคนไม่ช่วยลูกแม่เลยภาพร่างกายจิตใจน้องอ่อนแอมากแล้วก็น้องก็เครียดเพราะว่ามันมีข่าวออกมาโจมตีน้องว่าน้องเป็นคนไม่ดีน้องเป็นเด็ก ที่ หนีซ้อมหนีอะไรคือ
คนไม่มีวินัยในการ
คนไม่มีวินัยในการซ้อม
ฝึกซ้อม ไม่เตรียมพร้อมในการแข่งขันอะไรพวกนี้นะความจริงมันไม่ใช่ความผิดน้องใช่ไหมครับ
น้องใช่ค่ะ มันไม่ใช่ความผิดน้องค่ะ
แล้วน้องในการซ้อมเนี่ยมีวินัยตลอดนะครับ
ค่ะ
ไม่มีการขาดซ้อม
ค่ะ
น้องเป็นคนรักกีฬาชนิดนี้เพราะน้องขอเล่น
คงจะไม่ให้น้องไปแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้ว
แล้วแม่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ข่าวนะคะที่ว่าแม่จะเอาเรื่องถึงที่สุดคืออะไรคือน้องมาโพสต์ค่ะ
ตอนนั้นน้องกำลังเจ็บมาก
น้องกำลังเจ็บ
ใช่ไหมครับต้องเข้าใจนะฮะอารมณ์มันพาไปคือจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อยากให้สังคมได้รับรู้ว่าจะได้ไม่มีทำกับเด็กที่อยากเข้าไปอยู่ในทีมชาติอีกต่อไปค่ะ
ก็อยากให้ขอโทษผ่านสื่อขอโทษ พ่อแม่ด้วยนะฮะว่าทำกับลูกสาวเขาอย่างเงี้ยอยากให้เขากล่าวถึงพ่อแม่ด้วยว่าต้องขอโทษ ที่ทำร้ายจิตใจคนเป็นแม่คนเป็นพ่ออย่างผมด้วยแต่ถ้าเกิดเขาไม่ขอโทษผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับแต่ผมก็ขอจบ คือตอนนี้อยากจบอย่างเดียวครับ
อยากจบ
คือ
ไวๆแล้ว